แอป Line Man อยากสั่ง Sizzler มาฉลองวันเกิด ห้า กันยายน สองห้าสองห้า ปีนี้อายุ สี่สิบสอง โอเค โปรโมชั่น Steak Box Combination ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่แอป Line Man แอป Line Man แต่แอป Line Man อันนี้มาแต่อื่นๆ อื่นๆ ก็มีชื่อเราอะที่สมัครไว้อะนานามาเชล นี่ร้านโปรดของคุณ ร้านโปรดของคุณ แตะเข้าไป นี่ก็ Sizzler เซ็นทรัลศาลายา แตะ Sizzler เซ็นทรัลศาลายา นี่ก็ค่าจัดส่ง แปดสิบเจ็ด บาท สิบเอ็ด สิบเอ็ด กิโล อันนี้แต่ดูรายละเอียด รายละเอียดร้านอาหาร Sizzler ศาลายา นี่ข้อมูลที่อยู่ร้าน นี่ก็เวลาทำการ โอเค เดี๋ยวสั่งกลับออกมา อันนี้ก็สั่งสองร้าน เดี๋ยวลองดูดีว่าเราสั่งอันนี้เสร็จมันจะสั่งร้านที่สองได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองทำดู ลองทำดูนะ อันนี้คูปองที่ใช้ได้ คูปองที่ใช้ได้ ห้าสิบ บาทขั้นต่ำสามร้อยห้าสิบ ห้าสิบบาทขั้นต่ำสามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เม-เมนูดัง คนสั่งเยอะ อันนี้ก็ขายดีอันดับสาม นี่แหละ โปรโมชั่น โปรโมชั่น ซีรีวิว ออน your on Steak Box Combination ทีนี้เราก็จะมาเลือก ก็จะเป็นรายการแบบนี้ละ เราต้องมาแตะเลือก กรุณาเลือกหนึ่งข้อ เอาเป็น Spicy Chicken ก็กรุณาเลือกหนึ่งข้อ Barbecue Pork Boston นี่ก็ Mushroom Potato Salad Potato Salad อันนี้ก็ Spicy Corn Salad มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ ไม่โพสไม่ต้อง ไม่ได้โพสนานแล้วอะ นี่ก็ชีสโฮสหนึ่งบนเลยเนี่ย โรตีโปเตโต้ เลมอนครีม ค่อยไม่ค่อยถนัดแล้ว ก็ mushroom soup แล้วก็ อออลงไม่ no โอเค ทบทวนอีกทีหนึ่ง Spicy Spicy Chicken Barbecue Pork Button Mushroom แล้วใส่เรื่องดูเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็มาแตะใส่ตะกร้า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แตะ นี่ก็ตะกร้าของฉัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แตะ นี่ก็ขึ้นแหละ Sizzler เซ็นทรัลศาลายา ที่อยู่จะส่งบ้าน นี่ก็ชื่อเราเจ้า NaBua Jina กวนเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ ห้า แปด สอง สอง อันนี้ก็รูปแบบการจัดส่งบ้านเลขที่ สิบห้า สามสาม เข้าซอยมาเลี้ยวขวาบ้านหลังสีเขียว บ้านอยู่ตรงข้ามตลาดนัดคลองโยง อันนี้ก็ ตัวเลือกการจัดส่ง ส่งปกติ สี่สิบห้า นาที ราคาจัดส่ง แปดสิบเจ็ด บาท อันนี้ก็ รายการอาหารที่สั่ง โปรโมชั่น เมื่อกี้ที่เราเลือกใช่ไหม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท Spicy Chicken Barbecue Pork Oxen Mushroom Roster Salad Spicy Corn Salad Ready Potato S Rose S Host Lemon โอเค นี่ก็เลื่อนลงมา อันนี้ก็ค่าอาหาร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง แปดสิบเจ็ด บาท ส่วนลดค่าอาหาร ส่วนลดค่าอาหาร สามสิบ บาท แล้วก็คูปองเมื่อกี้ คูปอง ลงลดไปอีก ห้าสิบ บาท อันนี้ทั้งหมด สี่ร้อยหก บาท สี่ร้อยหก บาท อันนี้เรา มีคูปองไม่ใช่ห้าสิบ บาท นี่เราชำระ ชำระ เงินโดย อันนี้เราชำระด้วย บัตรมาสเตอร์การ์ดกรุงไทยฟัน ที่เราก็มาสั่งเลย แล้วแตะ ให้มันขึ้นว่าอะไร กรุณายืนยันคำสั่งซื้อ Capture บ้าน สี่สิบห้า ซอยบ้านปริญญาตำบลคลองยาวพุทธมณฑล ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมด สี่ร้อยหก บาท ลองส่วนลด โอเค เราก็มาแตะ ยืนยันเลย ยืนยัน ไม่ได้ถ่ายแคร์นานแล้ว ใหม่ สั่ง สองล้าน ส่งเที่ยวเดียว เราก็ลองสั่งเลย อะไรนี่มันอะไรนะ กำลังเตรียม กำลัง กำลังจัดเตรียมอาหาร สั่งร้านที่สองตอนนี้คุ้มกว่า เราสั่งนี่ อันนี้ก็ที่เราสั่งมาเลยแค่ซิเลยเดี๋ยวเราสั่งร้านที่สองเลย สั่งจะสั่งพิซซ่าคอมพานี นี่ก็ The Pizza Company เซ็นทรัลศาลายา นี่ค่าจัดส่งศูนย์บาท สิบกิโล สิบกิโลเก้า อันนี้ดูรายละเอียด นี่ก็รายละเอียด The The Pizza Company เซ็นทรัลศาลายา ที่อยู่เวลา สิบนาฬิกามาเปิด สิบนาฬิกา โอเค นี่เราก็มาสั่ง เรามาเลือกคูปองก่อน คูปอง คูปองที่ใช้ได้ ไม่มีเลย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ห้าสิบบาท อันนี้มัน ร้อยสี่สิบเก้า ให้เราเลื่อนดูกัน ถ้าร้อยห้าสิบบาท มันลด ถ้าร้อยห้าสิบบาท มันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดห้าสิบบาทนะ เนี่ยเราดูคูปองก่อน จ่ายด้วย จ่ายด้วยกรุงไทยฟันน่ะ ลดแปดสิบ ถ้าเราจ่ายด้วยบัตรกรุงไทยฟันมันลดห้าสิบบาท แต่มันต้องสั่งขั้นต่ำร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามาเลื่อนดู ขั้นต่ำร้อยห้าสิบ อยากกินนี้เนี่ย ไบไบไบแบ็ค มันจะไบซีฟู้ดพาราไดซ์ ไบไบซีฟู้ดพาราไดซ์ ลองดู ไบซีฟู้ดพาราไดซ์ ฮะ พาราไดซ์ ใส่ตะกร้าราคาร้อย หกสิบเก้าบาท แตะ นี่ก็ ตะกร้าของฉันร้อยหกสิบเก้าบาท แตะ ไม่ค่อยถนัดเลยอะ The Pizza Company สั่งสั่งร้านที่สองตอนนี้คุ้มกว่า ที่อยู่จะส่งเดินมาบ้าน ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ รายการจัดส่ง รายการอาหารที่สั่ง ไมซีฟู้ดอะไร ร้อยหกสิบเก้าบาท นี่ก็ ค่าอาหารร้อยหกสิบเก้าค่าจัดส่งหกสิบเจ็ด ปรับค่าส่วนจัดส่ง กดเพื่อดูรายละเอียด หกสิบเจ็ดบาท คูปองห้าสิบบาท ทั้งหมดร้อยสิบเก้าบาท เดี๋ยวมา capture กัน capture ไว้เป็นหลักฐาน โอเคทบทวนอีกทีหนึ่ง ที่อยู่จะส่ง รายการอาหาร ก็ค่าอาหาร ค่าจัดส่ง ส่วนลดค่าจัดส่ง แล้วก็ได้ส่วนลดห้าสิบบาท ทั้งหมดร้อยสิบเก้าบาท อันนี้ก็ ชำระแบบเดิม มาสเตอร์การ์ดกรุงไทยฟัน นี่ก็สั่งเลย มันร้อยสิบเก้าบาท เราก็แตะ กรุณายืนยันคำสั่งซื้อ กับบาร์แบบเดิม ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ปองส่วนลดทั้งหมดร้อยสิบเก้าบาท อันนี้มันบอกคูปองส่วนลดกรุงไทยฟัน กรุงไทยฟัน เดบิตการ์ด เราก็แตะยืนยันเลย แตะ คุ้มเนาะสั่งร้านที่สองอะ กำลังจะเตรียมอาหาร กำลังเตรียมอาหาร จะพร้อมส่งประมาณ ยี่สิบสี่ นาที เมื่ออาหารเสร็จแล้ว ไรเดอร์จะ รีบไป ให้คุณ พิซซ่าคอมพานี อันนี้บ้านเรา ได้ชำระ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ชำระแล้ว ดูรายละเอียดคำสั่งซื้อ แตะ อันนี้ก็รายละเอียดคำสั่งซื้อ The Pizza Company เซ็นทรัลศาลายา วิ นี่โทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะโทรจากร้าน Sizzler นะคะ
ค่ะ
อ่าพอดี mushroom pesto หมดอะค่ะเป็น spicy corn แทนได้ไหมคะ
สบายอ๋อได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างอื่นครบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบิลใบเสร็จด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เขาโทรมา สุมันลุมหมด อันนี้เดอะพิซซ่า อันนี้ก็จะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ที่อยู่ที่อยู่เซ็นทรัล ร้านที่อยู่เรา อันนี้ก็เมนู ใบซีฟู้ดพาราไดซ์ ร้อยสิบเก้าบาท มีอะไรค่าอาหาร ค่าจัดส่ง ปรับลดค่าบริการเจ็ดบาทคูปองทั้งหมดร้อยโอเค capture แล้วเดี๋ยวไปดูนะอีกรอบหนึ่ง ฉันไม่ต้องการช้อนส้อมพลาสติก แตะเข้าไปดู ย้อนกลับมาอีก คำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อ มันต้องมีสองนะ โอเค ประวัติ ประวัติคำสั่งซื้อ กำลังดำเนินการ อันนี้พิซซ่าซิอันนี้ Sizzler ดู Sizzler ทีหนึ่ง โอเค กำลัง จะเตรียมอาหาร อันนี้เราก็ไปดูรายละเอียดอีก แบบเดิม Sizzler สัญญาจะส่ง ข้อมูลจะส่ง รายการอาหาร ค่าอาหาร ค่าจัดส่ง ส่วนลดคูปอง แล้วแบบโอเค เสร็จเรียบร้อย แอป Line Man สั่งอาหาร Sizzler กับ The Pizza Company มาฉลองวันเกิด เดี๋ยวเขามาส่งไทยแคร์อีกทีนึง โอเค เสร็จเรียบร้อย